อยู่ภายหลังยังโยคีที่อาวาส ศรีธรรมชาติหายไปน่าใจหาย ปราชญ์ปรีชานำมาควัก ก็เรารับปากไว้ จะแลหาอย่างดีไม่ไปได้ พอเราเผลอเขานี่จี้ใจหนัก ถ้าศิษย์รักปราชญ์ปรีชามาวันไหน หมดโอกาสอธิบายเข้าใจ ทำอย่างไรเสียที นี่ก็กูจี้ใจครัน สิ่งไม่น่าเกิดก็มันเกิด มันเกิดขึ้นแล้ว ทีนี้เรามาตั้งแก้ปัญหา อยู่พรือหรือว่ากว้าวพรือไอ้กูมาเจ้าตีไม่เห็นเลย ว่าศรีธรรมชาติก็ไปไหน ผู้รู้ มึงนอนไม่ตื่น บอกเลยว่าจัด ยามเฝ้า ยามเฝ้า จัดเวรให้เรียบร้อย เข้ากลางค่ำกลางคืน อันนั้น นอน ไม่ใช่ผมนอนอาจารย์ ผมเฝ้าแล้ว แต่ว่ามันหลับมือ เตียงเบลอเบลอเฝ้าแล้วมันหลับ ไม่รู้หนีไปไหนนะครับ เราก็ไม่ใช่ว่ามืดตา อาจารย์ แต่ว่าหนีไปแล้ว เราไม่ได้ทำพรือมือ ศรีธรรมชาตินี่แกว่องไวเหลือเกิน อันเนี่ย เราว่าไม่บอกอยู่เนาะ อันเนี่ย ไม่บอกสักคำ ไม่มาบอกเราก่อนล่วงหน้าเลยว่าอีหนี บ้าแล้วลูกบ่าวกู แล้วมันหนี มันนี่มาบอกพรือเล่า อ๋อ กูกวนแล้ว ติดมาจากมึงไงพ่อ โทษลงกูอะ ทีนี้เหตุเกิดแล้ว แต่ว่ากูก็ต้องแก้ได้ วิชาความรู้คาถาอาคมกูมี เอา ทำพรือครับอาจารย์วันนี้ ก็กูใช้ฟางหญ้าลูก แต่กูเอาฟางหญ้ามากองตรงเนี้ย และกูใช้เวทมนต์คาถาที่กูร่ำเรียน กูเสกเจ้าชายศรีธรรมชาติมาอีกคนหนึ่ง เฮ้ย ลังกา โอ้ น่าแลเว้ย อันอาจารย์เสกได้ เสกได้เลย แต่ว่าไม่มีชีวิต ไม่มีชีวา เป็นฟางหญ้าแต่มาเสกให้เหมือนคน ดูให้เหมือนคน แต่ว่าไม่มีชีวา ไม่มีชีวิตชีวา ไม่มีหัวใจ โอ้ หรอย เสกหรอยเถอะนะ เสกให้คนเป็นคนได้ ให้อาจารย์เสกให้ใครผมเป็นคือแล้วที่มึงแล้ว เขาแหลงเหนืออาสารามนำเข้าอยากดูมันพอเราจะ ได้ฟางหญ้ามาแล้ว ทีนี้มากอง กอง กอง ร่ายเวทมนต์คาถา ต่อไปกูทำพิธี นั่งให้แน่งนะ กูต้องใช้สมาธิ เอา อาจารย์ทำพิธี เอาฟางหญ้ามาพบ แล้วมาวางลงกลางทราย เอาฟางมาจากไหนจังหู้เลย เอาฟางหญ้ามาฉบลงกลางทราย แล้วนั่งร่ายพระเวทเรียกคาถา เอารูปฉบไว้หลอกหลอกปรีชา ฉบกวางหญ้าให้เป็นคน ได้ผลดีฮะ เห็นไหมวิชากูยังกาลุยเลย แม่หมอคือตายโอ้ แต่ว่าอะไรดิ โอ้ เหมือนคนจริงๆ เลย เอาไปปั่นไฟประนุ โอ้ กำลังกับคน เก่งจริงอาจารย์ เก่งอาจารย์เหรอ ทีนี้ปลัดปรีชามาบอกว่าไหน พี่ชายของเธอก็บอกว่าเนี่ย แต่ว่าสูสองคนยังจักเว้นหญ้าไม่ดีนะ ให้กูมาจำเข้ารูปฉบกูให้ดี อย่าไปไหน ฉันนี่จำวัดสักเดียว อายุมากี่ปีแล้ววัดเติ้นยังจำไม่ได้ โอ้ อย่าเหลือนักเลย กูกว้าวแต่ได้ อย่ากว้าวเป็นมาลงมาไปนอนว่าไป รูปฉบมันค่อยมันเอา โอ้ พระโยคีท่านดีใจในสามารถ พระโยคีดีใจในสามารถ ศรีธรรมชาติเหมือนแม่นแทนคนนี้ แสงตะวันเธอถึงมาขณะนี้ มองเห็นศรีธรรมชาติราชกุมาร ด้วยความรักและคนแค้นแน่นใจนัก ใจหนึ่งโกรธใจหนึ่งก็รัก สุดขัน ด้วยความแค้นที่ตั้งสัตย์ปฏิญาณแล้วทำการควันคอ พระหน่อไท้ เธอทำการควันคอ อย่าเลยพระหน่อไท้ พี่ศรีธรรมชาติ น้องขอโทษด้วยนะคะ น้องยังรักพี่อยู่ แต่เมื่อสัญญากันไว้แล้วจะไม่ทรยศต่อความรักซึ่งกันและกัน น้องจะต้องทำตามคำพูดที่น้องได้ตรัสไว้ค่ะ พี่ศรีธรรมชาติ อโหสิให้น้องด้วยนะคะ โอ้ น้องเสียใจไปนักหนา เวลานี้ น้องเสียใจไปนักหนาเวลานี้ ข้าปีซี่ถึงตาย วายตัดสาย แสงตะวันตรมตรม ตรมตรมระทมใจแล้วหน้าใหญ่นั่งลงร้อง พี่สีธรรมชาติครับ นึกได้ของสามี อโหสิกรรมให้น้องด้วยนะคะพี่คะ ชาติหน้ามีจริงมาร่วมรักกันใหม่นะคะพี่คะ น้องจำเป็นต้องทำตามคำมั่นสัญญา พี่ศรีธรรมชาติคะ ชาติหน้ามีจริงมาเป็นผัวเมียกันใหม่นะพี่นะชาตินี้เรามีกรรมค่ะ น้องจะไม่ต้องทำตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ น้องเสียใจนะคะที่น้องตัดคอพี่เนี่ย เหยียดแหมมกูบอกไว้เก้า ไม่รู้เคยโจ้มาแต่ไหนมาควัน ฟังกระจุยแล้วก็กู ยกขึ้นก้อนเนเตอร์เป็นเคยยกขึ้นยกขึ้น กราบนมัสการนะคะท่านอาจารย์ เป็นเคยนี่ลูกมาแต่น้อย ชื่อ แสงตะวันค่ะเป็นเมียของพี่ศรีธรรมชาติ เขาผิดคำมั่นสัญญากับหนูค่ะ หนูจำเป็นต้องตัดคอเขาเพื่อรักษาสัญญาไว้ โอ้แสดงว่าควาใจศรีธรรมชาตินี่ดวงดี ดวงดียังไงล่ะคะ รูปที่เธอควันหลักเดียวใจคือไม่ใช่ศรีธรรมชาตินั่นคือรูปจบ ที่จ้านนี่ได้ต่ำโลกเอาไว้เอ้า แล้วพี่ศรีธรรมชาติตัวจริงเขาหนีไปแล้วลูกเขาหนีไปเล็กสาวจากวัดพอไม่พบ น่าจะหนีออกจากวัดและเดินทางไปที่นครพุทธประเทศนั้นหนูกราบลาก่อนนะคะกราบลาแล้วค่ะโอ้ แม่มาควันก้องกูปังแล้วป้อย เอาไปน้อยกูเตียน ปีออดเอาไม้นะวุ่นนี่ <laughs> ป่าไปน้อย แม่คาก็ลบแล้วเดี๋ยวค่อย มาก้าวแป้งมา โชคยังดีที่พี่ศรียังไม่ตาย พระโยคีช่วยไว้ ชีพไม่ไหวเป็นปี แสงตะวันกราบลาพระมุนี โอกาสนี้รีบอกนอกศาลา พยายามตามพี่ศรีธรรมชาตินี่พี่นี้ บายเบียงบาดข้าวในไปปรึกษา พอคำนอนรุ่งเดินในเกินป่า มาพบหน้าสีธรรมชาติ ราชกุมารนอนนึกหวั่นไหวใจหาย กายสั่นรัว แสงตะวันพี่ขอโทษนะ เธออย่าทำอะไรพี่เลย แสงตะวันไม่ทำร้ายพี่หรอกค่ะ นึกหวั่นไหวใจหายใจสั่นรัว โอตูนหัวนง โปรดสงสาร เธออย่าฆ่าพี่ให้ตายชีพไหวปราณนี่น้องนี้ โปรดประทานโทสะ สาวนาได้ปราณี หนักหน้าโน้ในใจคอปีซี่ธรรมชาติ ใจร้ายกาจไม่มีสัตว์ ไม่บัดสี พี่จำใจจำจากพระนารีนี่น้องนี้ เหตุเพราะพี่ต้องศึกษา สำนักพระอาจารย์ แต่จากใจจริง ไม่คิดจริงแม่จอมขวัญ จากใจจริงพี่ไม่ จากใจจริงพี่ไม่ทิ้งแม่จอมขวัญ แสงตะวันคือดวงใจ ใหญ่ตาหวาน จะขออยู่เป็นคู่น้องนะนิรันดร์กาลนี่น้องนะ นานเท่านานพี่รักห่วง นั่งดวงใจประสวมสดกอดกาย น้องเอาไว้แน่ ทำอะไรล่ะคะ พี่รักเธอคนเดียวจริงๆนะพี่จะไม่หนีไปไหนอีกแล้ว ให้มันจริงเหมือนปากพูดเถอะ สวมสดกอดกายเอาไว้แน่นสุขใจแสนมาได้แควนไม่ไหม ใครไม่ต้องแล้วคงจะเข้าใจญาตินะ ยายเต่ายายไม่มีใครเคยตาย แมวได้หนูเหมือนงูได้เขียด แมวได้หนูเสมือนงูได้เขียดปากงูเอียดยังกลืนเขียดเจ้ามา งูคลื่นกว้างยังมีทางคลื่นได้น้องนะ ใหญ่กว่าตัวไอ้พอหัวเต่ารอย เกียดกับงูเป็นคู่ชูใจ กลืนเข้าไปมันยิ่งใหญ่ยิ่งร้อย ได้ยินเสียงครางจากนางน้อยน้อย ชายไม่ปล่อย สาวน้อยหมดแรง จะดินให้ลุดใจชุดให้ชิด รวบมือติดใจรูปลองของแรง จับเบาๆอย่าจับเอาสิ้นแรงนี่ปีนี้ พอกันทีน้องบาดาซีจะตาย ชายอุ้มนางมานี่เถิดงามงอน สาวทำงอนใจพระกายนอนไอ ทำตาโตเหมือนเธอโมใจ เอาไว้ตายเอาไว้สมรัก พอใจเฉยเศร้าเลยยิ้มโย พี่บาโยจูบน้องคอเกลือบัก จูบเธอใจจูบไอ้สมรัก ใจละใจที่จูบไม่รู้เบื่อ ฟ้าปานอยิ่งคอใจคลาว บ่าว ฟ้าปานอยิ่งคลอใจกล้าวเล็กบ่าวบ่าวจูบเศร้าตั้งเอือ จูบอยู่ได้พี่จูบไม่รู้เบื่อ เนื้อโตเนื้อพี่จูบเพื่ออะไร ใช้เอาเนื้อเลือเข้ามาเจือเนื้อขาด เอาเนื้อเลือเข้ามาเจือเนื้อขาดธรรมชาติก็สร้างมาแต่ไร เสื้อตอดออกทางนอกทางใน เสื้อตอดออกทางนอกทางใน ข้าวไม่ปลามันก่อนวันวิวา ในคืนนี้ก็โชคดีพี่น้อง นั่งจะต้องลาพี่น้องวงซา ถ้ามีโอกาส ท่านคอยรับป้า ชาวคณะได้รื่นรมสมใจ ให้ท่านโชคดีมีแต่ความสุข ห่างภัยไกลทุกข์มีแต่ความสุขใส ปลอดทุกข์ปลอดโศกปลอดโรคปลอดภัย นึกไรได้นั้นนะเหมือนปันระนา โอกาสนี้ถือโอกาสลาญาติ เล็กเมืองนักปราชญ์คอยมารับใช้แล้วนะ ปลอดทุกข์ปลอดโศกปลอดโรคโรคาโอ้ยวงซาตันสุขสันต์ นิรันดร โอ้ยวงซาตันสุขสันต์ นิรันดร คำพูดหนึ่งว่าจะได้ไม่สุภาพพี่น้องครับ ขอโทษพี่น้องแล้วก็ ขอบคุณไปถึงคณะท่านเจ้าภาพที่ไว้วางใจ โอกาสหน้าฟ้าไม่พี่น้องครับถ้ามีโอกาสคงจะได้รับใช้พี่น้องที่นี่อีกขอบพระคุณทุกคนที่เกี่ยวข้องในงานนี้ครับขอบพระคุณเจ้าภาพขอทุกท่านมีความสุข สำหรับผมก็กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม